วันนี้จะนั่งขบวนชานเมืองที่สามเก้าหนึ่งค่ะ กรุงเทพฉะเชิงเทราวันนี้ได้เป็นอันสตอม สี่หนึ่งสามเก้าทำขบวน เดี๋ยวไปเจอกันที่หัวหมาก ชานชาลาที่เก้าค่ะ เป็นริ้วของสามเจ็ดหนึ่งว่าจะรอ ส่วนในชานชาลาที่สิบเป็นขบวนธรรมดาที่สามสี่หนึ่ง วันนี้ก็จะรีบกลับเพราะว่าฝนตก สี่หนึ่งศูนย์แปดค่ะ อันสตอมไม่พลาดต้องออกมาทำสามเจ็ดหนึ่งชัวร์ ส่วนอยู่ในหน้าโรงรถจักรก็จะเป็นฮิตาชิ สี่ห้าสองศูนย์ น้าออกมาแล้ว ฝนเทลงมา คุณปู่สี่ศูนย์สองแปด จอดอยู่หน้าโรงรถจักรแล้วก็ขบวนดีเซลราง สี่ศูนย์ศูนย์แปด นะสี่ศูนย์หนึ่งแปดเทียบอยู่กับสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดคุณปู่ แล้วก็สี่ศูนย์หนึ่งหกโอ้ย ภาพนี้ต้องขยาย ริ้วยาวๆของสามแปดสามแล้วก็เก้าแปดห้า จอดอยู่โซนเวิร์กเดี๋ยวสักพักหนึ่งปู่ก็คงเข้ามาทำขบวน สองแปดสองค่ะ ส่วนสามเก้าหนึ่งเข้าหัวลำโพง หนาไปแล้วค่ะ อันสตอมสี่หนึ่งสามเก้าทำขบวนชานเมืองที่สามเก้าหนึ่งกรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทราออกจากสถานีหัวหมาก สองแปดสี่กำลังมา มีสายสีเหลืองสวนมาไหม ไม่เสียเที่ยวจริงๆ ลั่นใส่กันใหญ่เลย สี่สองศูนย์แปด อัลสตอม ทำขบวนธรรมดาที่สองแปดสี่ โอ้โห สี่หนึ่งสามเก้า ควันพุ่งเลย สายสีเหลืองสวนมาช้าไปซะแล้ว น้องเก๊กควย โถเอ้ย เสียดาย ฝนตกมาอีกแล้ว ขบวนธรรมดาที่สองแปดสี่ยังไม่ออกจากสถานีค่ะ จะออกตามเวลาก็คือ ห้าโมงสี่สิบเอ็ดนาที ตอนนี้ ห้าโมงสี่สิบค่ะ ได้เวลาปล่อยขบวน สองแปดสี่ ออกจากสถานีหัวหมาก ฝนก็ตก เราก็ใช้ความอดทนเหลือเกิน วันนี้ก็คงจะจบที่ สองแปดสี่ ค่ะ สถานีหัวหมาก หากใครที่ชื่นชอบในคลิปของ Rose on Train ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ